เรื่องเขาบอกว่าถิ่นกำเนิดของดอกกุหลาบแล้วก็สายพันธุ์ที่ปลูกในประเทศไทย นางในวรรณคดี
ที่เกี่ยวเนื่อง
ที่เกี่ยวเนื่องกับอะไร เกี่ยวเนื่องกับดอกกุหลาบ แล้วก็สรุปประโยชน์ของกุหลาบ อ่ะได้ไหม อันนี้คือที่เขาวางไว้นะกุหลาบส่วนของคำนำเขาบอกว่าประวัติของดอกกุหลาบส่วนของเนื้อเรื่องพูดถึงถิ่นกำเนิดของดอกกุหลาบแล้วก็สายพันธุ์ที่ปลูกในประเทศไทยแล้วก็นางในวรรณคดีที่เกี่ยวเนื่องกับดอกกุหลาบและส่วนสรุปคือประโยชน์ของดอกกุหลาบ
ประโยชน์ ดอกกุหลาบ
ได้ไหม อ่ะใครเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรมีไหมคะ มีไหมไม่มีได้ไหมถ้าเขาวางตามนี้ได้ไหม ได้ไหมอ่ะได้อ่ะได้อ่ะ ได้ค่ะอ่ะปรบมือให้ณัฐพรอ่ะอีกคนหนึ่งจิราพร ถ้าวางโครงเรื่องไม่ได้นักเรียนทำไม่ได้เลยนะอ่ะทำเรื่องอะไรคะสนใจเรื่องอะไร
สำนวนค่ะ
สำนวนไทย ส่วนนำ พูดถึงอะไร
คนโบราณที่ใช้สำนวนไทยพูดกัน พูดสนทนากัน
แล้วหัวข้อล่ะคะเดี๋ยวเวลาเราไปเขียนในหัวข้อเราต้องไปเขียนในสารบัญน่ะหัวข้อของมันคืออะไรส่วนนำนี่เราพูดถึงอะไรนะ ความเป็นมา หรือว่า อ่ะแล้วเนื้อหาของหนูอ่ะหนูเอาตามที่หนูวางไว้ก่อนส่วนเนื้อหา
ชนิดของสำนวน
ชนิดของสำนวน
ชนิดและความหมายของสำนวน แล้วก็ยกตัวอย่างสำนวนค่ะ
ยกตัวอย่างสำนวน แล้ว สรุป
ข้อคิดและประโยชน์ที่ได้จากสำนวน
เอาใหม่นะคำนำคืออะไรนะคะ ส่วนนำคือ
ความเป็นมา
ความเป็นมาของสำนวน ความเป็นมาของสำนวน อ่ะ มันจะเขียนยากหน่อยนะถ้าบอกว่าความเป็นมาของสำนวนอ้าวใครช่วยเสนอแนะหน่อยสิส่วนนำน่าจะพูดถึงอะไรคะ ความเป็นมาของสำนวนหรือการใช้ สำนวน ความสำคัญของสำนวน ความเป็นมาของสำนวนส่วนเนื้อหา น่าจะพูดถึงอะไรนะหนูยกตัวอย่างอะไรนะคะ
ชนิดของสำนวน
ก่อนที่จะชนิดของสำนวนหนูจะต้องบอกอะไรก่อน บอกความหมายนะคะบอกความหมายของสำนวนสำนวนเราแบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะสุภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยอะไรนี่ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็ทำอะไรนะ
ความหมาย ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างสำนวนพร้อมทั้งอะไรด้วย
บอกความหมาย
บอกความหมายด้วยแล้วก็ส่วนสรุปคือ
ข้อคิดและประโยชน์ที่ได้
ข้อคิดและประโยชน์ที่ได้ก็คือการนำสำนวนไทยน่าจะเป็นการนำสำนวนไทยไป ใช้ใน
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันนะคะอ่ะปรบมือให้กับเพื่อน อ่ะละค่ะ ถ้าใครไม่ได้โครงเรื่องก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อเพราะว่าวันนี้คุณครูจะให้เขียนหน้าปกลองฝึกเขียนหน้าปก ก็ยังไม่ได้เรื่องเลยแล้วจะเขียนได้ไหมล่ะ จะเขียนลองเขียนคำนำดู ยังไม่รู้เลยจะเขียนอะไรแล้วจะเขียนได้ไหมแล้วสารบัญลองเขียน นะคะอ่ะ ส่วนประกอบของรายงานมีอะไรบ้างตอบพร้อมๆกันหนึ่ง หน้าปก สอง สองคำนำสาม สี่ ห้า บรรณานุกรม นะคะเอาล่ะวันนี้จะลองให้นักเรียนลองฝึกเขียน ทุกส่วนจะต้องมีครบ รายงานหนึ่งฉบับของนักเรียนจะต้องมีครบทั้ง5ส่วนคือหน้าปกต้องมีถูกต้องด้วยมี2แผ่นปกนอกปกใน2ต้องมีคำนำถูกต้องตามรูปแบบ3สารบัญต้องมี4เนื้อหาต้องมีและ5บรรณานุกรมต้องมี อ่ะลองนับก่อนว่าตรงเนี้ยใช้กี่แผ่นแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะได้กำหนดเลยว่ารายงานของนักเรียนคุณครูกำหนดเลยว่าอย่างน้อยต้องกี่แผ่น หน้าปกกี่แผ่นแล้วคะเนี่ย2แล้วนะคำนามอีก1เป็น3สารบัญอีก1เป็น4บรรณานุกรมอีก1เป็น5ที่เหลือเอาเนื้อหากี่หน้า5หน้า เนื้อหาคุณครูขออย่างน้อย5หน้ารวมแล้วรายงานของนักเรียน1ฉบับมีอย่างน้อยกี่แผ่นกี่หน้า กี่แผ่นใช้กระดาษกี่แผ่น10แผ่นอย่างน้อย10แผ่น หน้าปก2คำนำ1สารบัญ1บรรณานุกรม1 5และเนื้อหาอีก5เป็น10อย่างน้อย10แผ่นได้ไหม มากเกินไปไหม บางคนนะคะไปเขียนมาส่งคุณครู50 60หน้า ไม่จำเป็นต้องมากมายขนาดนั้นคุณครูจะเน้นแค่รูปแบบว่านักเรียนเขียนรูปแบบได้ถูกต้องไหมแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นรายงานของนักเรียนหนึ่งฉบับจะต้องมีอย่างน้อย10แผ่นใช้กระดาษทั้งหมด10แผ่น10หน้านะคะอ่ะ เริ่มตั้งแต่การเขียนหน้าปก เริ่มตั้งแต่การเขียนหน้าปกรายงาน คุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติเลยการเขียนหน้าปกรายงานเราจะต้องเขียนอะไรบ้าง ดูนะไม่ต้องบันทึกค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เขียน รายละเอียดของหน้าปก1คือชื่อเรื่อง เอาชื่อผู้เขียนขึ้นก่อนได้ไหม ไม่ได้1ต้องชื่อเรื่อง2ผู้ชื่อผู้จัดทำรายงาน3ส่งคุณครูคนใดและ4คือวันเดือนปีที่ส่งรายงาน นะคะวันเดือนปีที่ส่งรายงาน มันก็จะมีรูปแบบแบบนี้ ในกระดาษ1แผ่นของนักเรียน1หน้านักเรียนจะต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วน3ส่วนส่วนที่1รายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเรื่อง อะไรเรื่องสำนวนไทย อันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2คือชื่อผู้จัดทำรายงาน เด็กหญิงเด็กชายอะไรผู้เขียนรายงาน นะคะส่วนที่3ส่งคุณครูคนใดใช่ไหมคะเสนอต่อคุณครูอะไร ส่งรายงานวันที่เท่าไหร่ อันนี้คือหน้าปก รายงานนักเรียนจะต้องเขียนแบบนี้นะคะ ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมา คุณครูจะให้นักเรียนลองบันทึกไว้ดูในสมุดลองให้ลองเขียนเลยค่ะไม่ให้บันทึกให้ลองเขียนแล้วเวลาเดี๋ยวนักเรียนกลับไปเขียนจริงๆให้นักเรียนเปิดตัวอย่างที่นักเรียนทำไว้ในสมุดดูเป็นรูปแบบเดี๋ยวหยุดก่อน ยังไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น ทันจีลามาตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเขียนวันที่ค่ะ เปิดหน้าใหม่ ทุกคนเปิดหน้าใหม่ คุณครูเสนอแนะนิดหนึ่งนะคะ เวลานักเรียนทำจริงๆถ้าเวลาที่นักเรียนทำจริงๆนักเรียนต้องทำในกระดาษอะไร กระดาษรายงานอ่ะดู สมมุติว่าในกระดาษรายงานก่อนนะตอนนี้ทุกคนดูก่อนยังไม่เขียนนะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เวลานักเรียนจะเขียนจริงๆนักเรียนจะต้องเขียนในกระดาษรายงาน กระดาษรายงานของนักเรียนเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาเขียนเนี่ยนักเรียนจะต้องตีกรอบทุกหน้า ตีกรอบทุกหน้านะคะ ปากกาแดง นักเรียนดูตัวอย่างตรงนี้ นี่ เห็นไหม ตีกรอบทุกหน้าให้ดูก่อนนะคะชานนท์ดูก่อนยังไม่เขียน ให้ตีกรอบแบบนี้ทุกหน้า ข้างหน้ากับข้างหลังเราเว้นระยะเท่ากันไหม บรรทัดบนเราไม่เขียนนะตีกรอบตรงนี้เว้นไว้ตรงหนึ่งบรรทัดตีกรอบตรงนี้ข้างล่าง ก็เว้นไว้สักหนึ่งบรรทัดตีกรอบตรงนี้ข้างนี้ด้านนี้เว้นใช้ประมาณ1นิ้ว1นิ้วนะวัดนะคะ จากตรงนี้มานะ1นิ้วข้างหน้า1นิ้วใช่ไหม ข้างหน้า1นิ้วใช่ไหมไม่ใช่ข้างหน้าต้องเป็น นิ้วครึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นนิ้วครึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่1นิ้วแล้ว มันหายไปไหนอีกครึ่งหนึ่ง สันปก ใช่ไหมสันปกมันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเวลาตีกรอบอ่ะลองตีนะลองทันจีราลองตีดู ข้างหลังเท่าไหร่คะ1 นิ้วอ่ะวัด คนอื่นยัง ลองให้ดู อ่ะเร็วๆรวดเร็ว ข้างหน้านิ้วครึ่ง คุณครูบอกว่านิ้วครึ่งนะมีนักเรียนหลายคนแล้วก็ทุกปีเลยเขาบอกว่าข้างหน้านิ้วครึ่งข้างหลัง1 นิ้ว พระเจ้าประคุณก็เอานิ้วของตัวเองนะวางลงไป ใช่ไหม นิ้วในที่นี้หมายถึงนิ้วในไม้บรรทัด นิ้วครึ่งก็เอานิ้วนะวาง1 นิ้วอ่ะ โอ้โห อ่ะตีเลยค่ะตีเลยเวลาวัดหนูก็ต้องวัดข้างล่างข้างบนสิคะ อ่ะไหนจุดล่างนิ้วครึ่ง ขีด ข้างบนเว้น1 บรรทัดข้างล่างเว้น1 บรรทัด ก็คุณครูบอกว่าข้างบนเว้น1 บรรทัดไงคะ มันเลยไปแล้วข้างหลัง ไหน ให้ดูนะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดวางให้ตรงก่อนค่ะ ตี ข้างบนเว้น1 บรรทัดนะคะ ขีดเส้นล่าง ดูนะคะเดี๋ยวกระดาษรายงานของนักเรียนทุกแผ่นต้องเป็นแบบนี้ข้างบน ตรงนี้เกินไปก็ต้องลบออก แบบนี้เข้าใจไหมใครเข้าใจไหมใครไม่เข้าใจตรงไหนข้างหน้าเท่าไหร่คะ
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งข้างหลัง
หนึ่งนิ้ว
1 นิ้วข้างบนเว้นไว้1 บรรทัดข้างล่างก็เว้นไว้1 บรรทัดอันนี้ในกระดาษ รายงานทีนี้คุณครูจะให้ลองทำในสมุดของทุกคน ทันจีลา ไม่ใช่สิ ปากกา เส้นข้างหน้ามีอยู่แล้วถ้าในสมุดนะเส้นข้างหน้ามีอยู่แล้วค่ะข้างหลังก็ใช้บรรทัดบนเลยข้างนี้ก็ใช้บรรทัด ข้างล่างเลยเพราะว่าของเรามีจำกัดแล้วข้างหลังก็เว้นไว้สัก1 ช่อง2 ช่องแล้วก็ขีด เข้าใจไหมที่คุณครูพูดเนี่ยข้างหลังเว้นไว้2 ช่องค่ะ ขีดทุกคนทำตามเลยค่ะรวดเร็ว นะเวลาเขียนนักเรียนจะได้ไม่เลยกรอบ ขีดย้ำไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งก็ได้ ค่ะ ข้างล่างค่ะ เส้นล่าง ข้างบน อ่ะได้แล้ว ทีนี้แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกหน้าเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกหน้าเลยอ่ะทีนี้ นักเรียนจะต้องเขียนอะไร รายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เขียนบรรทัดบนสุดเลยไหม บนสุดเลยไหมเว้นไว้สักหนึ่งบรรทัด เนี่ย รายงานกลุ่มสาระการรู้ภาษาไทยอ่ะประมาณนี้อ่ะหนูเขียนตรงนี้ค่ะ ประมาณ รายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้แล้วทุกคนเขียนเลยค่ะ บรรทัดบนไม่เขียน มาประมาณสักหนึ่งรายงานนักเรียนเขียนขนาดไหนล่ะคะรายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็น่าจะประมาณสักประมาณนี้แม่สัก3ช่องเว้นเข้ามาสัก3ช่องลองเขียนซิ เว้นข้างหน้าประมาณ3หรือ4ช่องนะแล้วแต่บางคนก็เขียนตัวเล็กบางคนเขียนตัวใหญ่ รายงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยลงมาอีกหนึ่งบรรทัดไม่ต้องเว้นบรรทัดเลยนะคะเรื่อง ก็เรื่องอะไรคะหนูทำเรื่องอะไร
ราชการ